Trying to want
นี่กำลังเดินเข้าไปร้าน เอ้ยไม่ใช่เดิน <laughs> กำลังขับรถเพิ่งตื่นเบอร์ ขับรถเข้าไปร้านพี่ต่อครับ ร้านพี่คนไทยนะ เลาะเข้ามาข้างหลังทุกคนติดแม่น้ำโคตรสวยดูวิวครับ เนี่ย ดูบ้านคนทุกคนที่แบบเหลือเฟือเลยอ่ะ ดูดินี่ดูบ้าน ธรรมชาติดูดิดูดิดูที่ข้างในเขานี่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 ดูทางเข้าบ้านนี่มองไม่เห็นเลยว่ามีบ้านข้างในโคตรสวยเลย ที่อย่างนี้แม่เย็นเราเช็คประมาณเท่าไหร่นะบ้านหลัง มือสองนะมือสองนะขายยัง
สี่ เจ็ดแสนเหรียญ
อ่า เจ็ดแปดแสนเหรียญครับประมาณยี่สิบกว่าล้านมือสองนะ นี่นี่ดูนี่นี่นี่
Turn right onto Wells Road.
อืมดูหลังนี้สิ
อืม
In a quarter mile, turn right onto Loring Avenue.
นี่ นี่หลังนี้หลังนี้ ที่เช็คนี่นี่นี่
เป็น private ด้วยนะเนาะ
อืม หลังนี้เช็คครับนี่ยี่สิบเท่าไหร่ เกือบสามสิบล้านนะ อืม ติดแม่น้ำเซนต์จอห์นนะ น่าจะเชื่อมต่อทะเลเนี้ยแอตแลนติก ตรงนี้นะ มีที่จอดเรือกันส่วนตัวโอ้ มันเงียบสงบดีจังเลย
ดู
นี่
ท่าเรือเขา ส่วนตัว
ทำไงเราจะมีตังค์ฮะ
ทำใจ
ทำใจ
อืม
กลับไปขับรถบรรทุกต่อ ฮะ ทำเลยเก็บเงินบั้นปลายเนาะ โอ้ย
Take the next right onto Loring Avenue.
โรงพยาบาล
อืมมันสวยจริงๆ มันด้วยนะ ฮะ บรรยากาศแบบ ดูดิ ดูเสียงนี่ ดูดิ ดูทุ่ง
In one thousand feet, turn left onto Park Avenue.
โอ้ย
เขาจะมีอะไรย้อยๆต้นอะไรอะที่ลงมาจาก
ชอบอ่ะ มันดูสวย มันดูเหมือนมันแบบเขาเรียกอะไร
แปลกๆดีเนาะดูดิต้นอะไรไม่รู้นะ
เหมือน เหมือน เหมือนเขาฤาษีหรือหนวดฤาษีอ่ะ เอ๊ะโอ้โห ฉันชอบเงี้ยเขียวๆธรรมชาติเหมือนบ้านเราปลูกอะไรก็ง่าย มันก็โอเค แต่ว่ามันมัน
จอกถนนใหญ่
งานรถ บรรทุก นี่แหละ
At the light, turn left onto Park Avenue.
งานรถบรรทุกนี่มันคงต้องหานะ
Continue on Park Avenue for three quarters of a mile.
กำลังแบบเงียบสงบ ดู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  อุ้ย Cybertruck
อ๋อนั่นไง Cybertruck
นี่นี่ร้านพี่ต่ออยู่นี่ นี่ร้านลูกพี่ร้านลูกพี่ เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามากินข้าวกัน ร้านเจ้าของร้านแล้วปาร์ตี้ปาร์ตี้ อ๋อทำกับแกมรอแล้ว แล้วเราจะเดินทางไปซื้อ น้ำกระใส
น้ำกระใสขวดดำยาแก้ไอ
ฮะ พอกินน้ำดำตาเสร็จแล้ว
อืม
มันก็จริงๆนะมันมันงานรถบรรทุกเอสไตล์ฉันวิ่งเนี่ยมันอาจจะมีแต่ต้องหา มันให้เลี้ยวตอนไหนเนี่ย เอาไปทุกคนแป๊บขอตัวเริ่มมืดละ มีเวลาตีได้อีกไม่กี่ชั่วโมง เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าปลายทางจะไปไหนต่อ อยู่นี่มาสองคืนแล้วยังสองสามคืนแล้วนะสามคืนแล้วใช่ปะ
ใช่
อ่าสามคืนแล้ว
Take the second right, then turn right.
เดี๋ยวเราจะไปหาปลายทางไปใหม่ครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง
เข้าตรงนี้ก็ได้